กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ งานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ ซุ้มหนึ่งหน้าสิงห์หน้ายักษ์ตรงนี้นะครับเราข้างๆก็แกะลายกระหนกนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น พ่นทรายนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเป็น อดอกพิกุลจิกเหมือนกันนี่ก็เป็นลายกระหนกเหมือนกันครับ ข้างๆจะเป็นลายเกลียวเชือกแปะรอบเลยนะครับเพื่อความดูมิติด้านหน้านะครับ ส่วนขอบนี่ก็จะเป็นจุนทรายนะครับ ส่วนห่วงนี่เป็นสามลอนนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ งานชลบุรีนะฮะแล้วก็มีติดไข่ปลา เพื่อความทนทานของห่วง ส่วนมากที่มีปัญหาของกรอบสำเร็จเนี่ยก็จะคือจุดนี้คือห่วงจะฉีก ไข่ปลานี่จะทำให้แข็งแรงขึ้นอยู่ได้นานขึ้นนะฮะ ด้านหลังก็ ลายทั่วไปปกติที่ทำนะครับผม โอเคครับส่วนตัวองค์พระเนี่ยเป็น เหรียญจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับส่วนถามว่ารุ่นไหนผมไม่รู้นะครับไม่แน่ใจผมหาใน Google ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ถามเจ้าของขององค์พระนะฮะ คิดว่าไม่ในหนึ่งก็สองนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะฮะ ส่วนเนื้อก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับต้องให้ผู้รู้มาคอมเมนต์ที่ลิงก์เลยนะครับผม อ่าก็รู้ว่าเป็นเหรียญพิมพ์นิยมเลยนะครับพิมพ์นี้ เป็นที่นิยมมาก ส่วนการอัดพลาสติกก็อัดพลาสติกเข้ารูปนะครับ ไม่ได้หลบห่วงอะไรเลยครับเป็นโชว์ห่วงอย่างนี้เลยครับ ทรงจอบใหญ่เลยนะครับ ด้านหลังประมาณนี้เลย โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะ มีภาพนิ่งนะของต้นคลิปนะครับจะได้เห็นมุมมองของแต่หัวสิงชัดๆข้างๆชัดๆแล้วก็เห็นตัวเนื้อองค์พระชัดๆนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้บนคลิปนะครับผมส่วนท่านใดสนใจดูภาพผลงานเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างหรือ Google เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.